คณะศรัทธาวัดศรีธารธรรมหนองผำ บ้านแม่บง ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างพระวิหาร ร่วมกับคณะเจ้าภาพจากจังหวัดสมุทรปราการ ในวันที่ หนึ่ง และ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมสมทบทำบุญกฐินกองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือตามกำลังศรัทธา จองเป็นเจ้าภาพร่วมกฐินสามัคคี หรือร่วมทำบุญโรงทาน ติดต่อป้อหลวงบุญรัตน์จันแก้ว โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ในงานผ่าคำพบกับมหรสพสมโภชรำวงชุดใหญ่ ส่วนสนุกตลอดคืน และค่ำคืนวันที่สองมาม่วนมาเชียร์มวยศึกต้นกล้ามวยไทย อย่าลืมวันที่หนึ่งและสองพฤศจิกายนนี้เฮามีนัดร่วมทำบุญกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างพระวิหารที่วัดศรีธารธรรมหนองผำ บ้านแม่บง ตำบลโชคชัย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเจียงไฮ้